ช็คให้ตอนนี้
ครอบครัวมีปัญหา
เพราะว่าไม่แน่ใจโอเคครับ
เปลี่ยนมาใช้ Lucky Flame พอไฟแรงอะไรอะไรก็ดีขึ้น Lucky Flame
Oh, you're a rebel girl. Oh, you're perfect.
เสื้อพร้อมบรา ครบจบในตัวเดียว
My girl.
Uniqlo Bra Top
Go. I wanna try on your clothes.
หัวใจที่สดใหม่เริ่มที่นี่
หัวใจของความสด ส่งต่อทุกความสุข เคียงข้าง ส่งความสด สร้างความสุข แมคโคร
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามาก ดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟัน ตอนนี้เสียวฟันก็ลดลง แถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกัน ที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ หก เดือนเลยครับ เทพจริง เทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
สวัสดีครับ ผมเชฟออฟเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย ในช่วงเชฟเชฟอร่อยสไตล์เชฟกับแมคคอมิกวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำเมนูแซลมอนย่างซอส honey lemon และพระเอกในเมนูนี้ก็คือ oregano leaf ของแมคคอมิกสีเขียวสวย ไม่คล้ำ มีกลิ่นหอมมิ้นท์ช่วยให้เมนูนี้มีรสชาติเข้มข้นขึ้น ปกติผมชอบเอาไปทำเมนูอาหารอิตาเลียน อย่างพาสต้าพิซซ่าแต่วันนี้ผมจะทำเมนูแซลมอนย่างซอส honey lemon แค่มีแมคคอมิกติดครัวไว้ คุณก็สามารถทำอาหารให้อร่อยเหมือนมีเชฟมืออาชีพอยู่ที่บ้านเลยครับ
ผลิตภัณฑ์เครื่องเทศตราแมคคอมิก
คนไทยส่วนใหญ่จะให้อะไรเป็นของขวัญในงานฉลองต่างๆ ข้อ หนึ่ง วิสกี้ ข้อ สอง บรันดี
ไม่เลือกครับ
ไม่เลือก
ครับผม
ถูกต้องครับเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ว่างานฉลองไหนๆก็ไม่มีใครเขาให้เหล้าเป็นของขวัญกันแล้วครับ
เนสกาแฟ Blend and Brew
อร่อย
จริง อร่อยทำ เนสกาแฟ Blend and Brew อร่อยทำถึง ทำทุกวันให้สดชื่น เมนทอส สดชื่น ใช่เลย
Hey bro ยิงเลยเพื่อนเล่นเร็วดีกว่ามาเลย
ข้อเดียวกัน
โอป้าทำอาหารน่าทานมาก
พี่ก็ทำได้ เพราะพี่มีเบทาโกร ไม่ใช่สารเร่งเนื้อแดงและฮอร์โมนตลอดการเลี้ยงดู ผ่านการตรวจยาปฏิชีวนะด้วยนะ เบทาโกร ทุกคำคือความสุข
เขาว่าหวีหักเป็นลางร้าย จะทำให้ผมขาดร่วง แต่ย่าไม่กลัว เพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามิน สาม เท่า เพื่อผมเสียเปราะขาดร่วงดูลดลง สิบ เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่งอโชค
ฟันผุเยอะเลย ของเราก็เยอะเหมือนกัน
คุณชัยมงคลเชิญห้องสองค่ะ
พ่อเธอปะ <laughs> ไปพ่อ ทุกวันนี้ผู้ใหญ่ฟันผุเยอะขึ้นต้องแปรงให้ถูกก็พ่อบีบน้อยไปผู้ใหญ่ต้องบีบเต็มแปรง คอเกตช่วยป้องกันฟันผุด้วยแคลเซียมและฟลูออไรด์คูณสอง
สุขในแบบของโบต้องได้ลองอะไรใหม่ๆกับยำยำจัมโบ้ซองใหม่นี่เลยเส้นเหนียวนุ่มลื่นแซ่บ สุขสไตล์ไหนก็ไปให้สุดได้ยำยำจัมโบ้สุขให้สุดสไตล์เรา